สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาจูน Ford Raptor 2.0 Turbo คู่นะครับ ก็ติดตั้งเป็น Ultra Boost พร้อมชุดสายไฟตรงรุ่นนะครับ คันนี้ลูกค้ายังไม่ใส่คันเร่งไฟฟ้า ขอลองขับแบบเพิ่มแรงม้าอย่างเดียวก่อน อันนี้ก็ไม่ได้ผิดนะ ใครที่อยากได้อัตราเร่งด้วยจะใส่เพิ่มด้วยก็ไม่ได้ผิด แต่ใครที่อยากลองเพิ่มแรงม้าก่อน หรืออยากลองคันเร่งไฟฟ้าก่อน ลองอย่างไรอย่างหนึ่งก่อนก็ได้นะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับว่าติดตั้งสายไฟตรงรุ่นเนียนแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็คือมองไม่เห็นเลยนะครับ จุดที่ติดตั้งสายไฟตรงรุ่นนะครับ ใครอยากได้การติดตั้งแบบเนียนอย่างนี้ก็เข้ามาหาผมที่สำนักงานใหญ่ ECU Shop ได้เลยนะครับ ยิ่งตอนนี้มีโปรโมชั่นขึ้น dyno ให้ฟรีด้วย ก็คือวัดแรงม้าให้ฟรีเลย ปกติเนี่ยจะต้องคิดลูกค้าอยู่ที่ประมาณ 2,000 ถึง 2,500 นะครับ ไม่รวมกับค่าติดตั้งค่าจูนนะ แต่อันนี้คือเรามัดรวมไปเลย แล้วก็step การจูนวันนี้เดี๋ยวผมจะจูนแบบแรงไร้ควันแรงไม่เค้นเน้นใช้งานจริง ๆ เลยนะครับ
แช่ได้ไหม
เดี๋ยวจะ ใช้ได้สบายๆ แช่ได้เหมือนรถเดิมเลย รถเดิมแช่ได้ยังไง รถที่ผมจูนก็แช่ได้เท่านั้น อันนี้คือในกรณีรถเดิมนะ ไม่ใช่รถ modify เดิมๆ standard อย่างเงี้ยไม่กลัวเลยแช่ได้เต็มที่นะครับ
อ่า
ก็เบื้องต้นเนี้ยเดี๋ยวขึ้นปุ๊บผมจะวัดแรงม้ารถเดิมให้ดูก่อน แล้วหลังจากนั้นผมจะถึงจะปรับจูนด้วยกล่อง Ultra Boost แล้วก็มาดูว่าแรงม้าปลายทางจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ แต่บอกก่อนข้อแม้คือแรงไม่มีควันแล้วก็ต้องแรงไม่เค้นเน้นใช้งานนะครับไอ้เรื่องแรงไม่เค้นเน้นใช้งานเนี้ยผมพูดมาประมาณ
อืม
4-5 ปีแล้วผมเป็นคนพูดคนแรกเลยนะครับผมก็ยังไงผมยังคง step นี้เอาไว้เหมือนเดิมเสมอนะครับ เดี๋ยวรอดูได้เลยว่าแรงม้าจะได้เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้วัดแรงม้ารถเดิมนะครับ ได้ 177 แรงม้า แล้วก็แรงบิดได้ 415 นิวตันเมตรนะครับ ก็ถือว่าเยอะในรถเครื่องแค่ 2.0 นะ แต่ด้วยความพอเป็น bi-turbo เป็นเทอร์โบคู่ก็ค่อนข้างจะแรงขนาดล้อใหญ่เพลาใหญ่ขนาดนี้นะครับผม แต่ว่าจริงๆแล้วเราสามารถจูนให้แรงม้าเยอะกว่านี้แบบปลอดภัยได้ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะใช้ Ultra Boost จูนเพิ่มขึ้นไปได้เท่าไหร่นะครับผม อันนี้ระหว่างจูนนะครับ เราก็จะดูก่อนว่ารถเดิม boost เท่าไหร่ อุณหภูมิเท่าไหร่ อุณหภูมิไอเสียเท่าไหร่ อันนี้อุณหภูมิน้ำหล่อเย็นนะครับ อันนี้อุณหภูมิไอเสีย แล้วก็อันนี้แรงดันไอเสียรุ่นนี้โคตรจ้าบขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้แรงดัน common rail นะครับ ก็จะได้recheck ไว้ในตัวด้วยว่าเหมือนซ้อน2ชั้นอ่ะ ไอ้นี่ก็ดูได้ ไอ้นี่ก็ดูได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ครับเสร็จเรียบร้อยครับเมื่อกี้นะครับที่เราวัดแรงม้ารถเดิมได้177ตัวนะแล้วเราก็จูนเพิ่มขึ้นมาได้ประมาณ41แรงม้าเป็น218แรงม้านะครับแรงบิดนะครับเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ61นิวตันเมตรเป็น476นะครับแต่คืออันเนี้ยมันเป็นส่วนต่างในย่านแรงม้าระหว่างประมาณช่วง 2,700 ถึง 3,000 นะครับแต่จริงๆแล้วอ่ะช่วงนี้ต่างกันเยอะกว่าตอนช่วงประมาณ 3,300 เนี่ยเห็นไหมครับกราฟเส้นบางกับเส้นหนาเนี่ย
ช่วงใช้งานพอดีนะ
เห็นไหมมันป่องกันเยอะกว่านะครับก็จริงๆแล้วเพิ่มขึ้นต้องมีประมาณแบบ เยอะนะ
เกือบ100 นิวตันนะ
ใช่นี่เดี๋ยวผมให้ดูกราฟรถเดิมเพียวๆก่อน รถเดิมเพียวๆรถเดิมเพียวๆเห็นไหม แรงม้าขึ้นมาปุ๊บตกแล้วอยู่ดีก็ไปแรงท้าย ท้อก็เหมือนกันเป็นอะไรไม่รู้หลุมตรงนี้อันนี้คือความบกพร่องของรถเดิมนะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดู แล้วทีนี้พอแรงม้าที่เราจูนได้สูงสุด218มาเทียบนะครับเห็นกราฟเส้นสีแดงไหมของเดิมที่ผมบอกมันเป็นอย่างเงี้ยเป็นหลุมอันนี้คือมันขึ้นสวยๆ smooth smooth ยาวๆไปยันท้ายเลย คือขึ้นแรงไม่พอแล้วก็ขึ้นต่อเนื่องขึ้นยาวไม่เป็นหลุมไม่เป็นแบบ อะไรอย่างเงี้ย feeling ขับไปมันจะเป็น feeling แบบขับฮืดแรงขึ้นไป ต่อไปนิดนึงแล้วก็อยู่ดีก็แรงขึ้นอย่างเงี้ยไอ้กราฟแบบเนี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกราฟที่เราจูนได้ Ultra Boost ขึ้นไปนะครับกดมันก็พืดขึ้นไปแบบแรงตาม step ไปเลยนะครับแล้วก็แรงบิดเหมือนกันมันก็จะเปิดหัวแรงแล้วก็ไม่มีหลุมเหมือนที่เป็น torque กราฟ torque รถเดิมนะครับก็นอนยาวไปเลยอันนี้ก็คือความเฟี้ยวของรถที่เป็นรถเทอร์โบคู่แล้วจูนควบคู่ไปด้วยนะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ 0874088746 ราคานะครับก็ 15,400 พร้อมติดตั้งพร้อมจูนตอนนี้มีโปรโมชั่นขึ้น dyno ให้ฟรีด้วยนะครับผมช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอคลิปนี้ครับยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านนะครับผม